ต้องบอกว่าถูกใจมากครับ ก็คือเอางี้ดีกว่าผมจะต้องบอกว่า <coughs> คือก่อนที่จะมาตรงนี้ได้เราเตรียมตัวกันนานมากนะฮะเพราะว่าอย่าลืมว่าเราเอ่อมันเป็นมันเป็นซีรีส์ที่มันไม่ใช่แค่มานั่งรักกันอย่างเดียวแต่มันเต็มไปด้วยอารมณ์นะฮะซึ่งอารมณ์อารมณ์ของเรื่องเนี่ยมันก็ถูกพัฒนาไปแล้วอย่างที่ว่าเรื่องเป็น roller coaster ฉะนั้นมันจะไม่ธรรมดาในแง่ของอารมณ์ถูกไหมฮะเออฉะนั้นนักแสดงจำเป็นจะต้องเตรียมตัวมากนะฮะเตรียมตัวให้เข้าใจให้เข้าถึงบทตัวละครแต่ละคน เมื่อกี้ผมเพิ่งเกริ่นไปก็คือว่าตัวละครเนี่ยเราไม่ได้มีสองเรามีสามฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องสร้าง character นะฮะสร้างชีวิตให้เขาใส่ในตัวละครใส่ให้พวกเขาอยู่ในตัวละครนี้ให้ได้นะครับเอ่อในทิศทาง แล้วคราวนี้การมาเจอกันเนี่ยเอ่อผมอะตอนนั้นก็ท้าทายตัวเองอยู่ว่าเรามาเจอกันเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเออจะปรุงจากตรงนั้นอีกทีหนึ่งซึ่งผลออกมาปรากฏว่าเออน่าสนใจน่าสนใจดีมากเลยนะฮะแล้วก็เด็กๆทั้งสามคนก็เตรียมตัวกันทำงานหนักมากนะครับนักแสดงทั้งสามท่านบวกกับเอ่อการช่วยเหลือ support นะฮะจากนักแสดงรุ่นพี่ที่เป็นนักแสดงรายรอบนะฮะมันเลยทำให้เอ่อละครเอ่อมันทำให้ซีรีส์เรื่องนี้งานมันออกมาชัดเจนสวยงามผมชอบ ถ้าพูดถึงนักแสดงสามคนก็คือผมภูมิใจเขามาก
แล้วมันกลายเป็นว่าทั้งสามคนเคมีเขาเข้ากันอยู่
ใช่ นั่นไง เออ อันนี้ตอนตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเราไม่เคยทำแบบเป็นแยกสามถูกไหมเออ มันจะทำยังไงจะออกมาไง แล้วเราเป็นห่วงด้วย เราเป็นห่วงนักแสดง เราเป็นห่วงเอ่อ character ของเรื่องด้วย เพราะว่าคนดูจะเข้าใจไหมอะไรเงี้ย แต่มันเป็นความท้าทายว่ามันทำให้คนดูเอาละจะเข้าข้างใคร จะอยู่กับใคร จะใช้
การแบ่งทีมกัน
ใช่การแบ่งทีมกัน ใครจะใครจะใช้เหตุผลอะไรในการที่จะเข้าเข้า support ตัวละครแต่ละตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ถ้าประทับใจผม ขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองสองซีนหลักๆดีกว่าเออเพราะว่าเอาจริงๆแล้วมันถูกวางบางเหียนมาหมดวางพล็อตเนาะเออแต่ละแต่ละแต่แต่ละซีนที่เกิดขึ้นในเรื่องทั้งแปด อี พี เนี่ยเราค่อนข้างวางพล็อตชัดเจนมากนะครับ แล้วก็เอ่อเพื่อที่จะส่ง ถ้าถามว่าประทับใจซีนไหนตายแล้วมันพูดยากจังเลยอ่ะผมขอพูดอย่างนี้ดีกว่าผมชอบการเจอกันสามคนครั้งแรก อันแรก เออ เออ อี พี แรกที่เจอกันสามคนเนี่ย มันพูดน้อยแต่มัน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 พูดน้อยแต่มันส่งกันแรง อืมนึกภาพไหมฮะเออนั่นคืออันแรกเลยที่รู้สึกโดน อันที่อีกอันนึงก็คือตอนที่การเผชิญหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนี่ไงนะเราชอบตรงที่ว่าเราเลือกที่จะมาใช้พื้นที่ธรรมชาติทะเลอ่ะเออคลื่นทะเลลมเนี่ยเป็นอุปสรรคนะฮะของอารมณ์
มันมีทราย
ใช่ใช่ใช่เออนั่นนั่นโดยภาษาหนังที่จะเล่านะฮะแล้วก็การ deliver ของสามคนตอนที่ถ่ายนี่เอาเอาตรงๆเราเราเหมือนกับเป็นคนที่กำลังนั่งสังเกตการณ์อยู่ดีกว่าครับผมไม่ผมไม่เห็นตัวเองเป็นผู้กำกับเลยตอนนั้นนะเอาเลยเข้าใจหมดแล้วตัวละครทั้งหมดส่งอะไรอย่างเงี้ยให้เขา improvise มันทำออกมาเสร็จปุ๊บแล้วเราร้องไห้เลยเออ
การเจอกันครั้งแรกกับกับ อี พี สุดท้ายมันมีความ แตกต่างกันแน่นอนใช่ไหม
แตกต่างมากแตกต่างมวลอารมณ์แตกต่างกันมากอันแรกๆนี่มันจะเต็มไปด้วยความแบบ อยากกระโดดเข้าอยากลองเนาะเออเสน่หาแรงๆเลยเออ อันหลังนี่คือแบบ จะระเบิดหรืออะไรนึกว่าไหมอันนี้ที่อยากให้คนดูได้ดูเออแล้วนะฮะว่าเราส่งไปได้ขนาดไหน แล้วก็ นอกจากนั้นก็คือ ความเคมีของตัวแสดง ทั้งสองฝั่งแล้วเรามีแกนกลางอันหนึ่ง แล้วเรามีเป็นคู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะเออ ตรงเนี้ยเล็กๆน้อยๆน่ารักเออว่าเขาเล่นกันฮะโอเค
งั้น